อันนี้ก็จะเป็น EP ต่อมานะครับพี่น้อง หลังจากพาพี่น้องเที่ยวพระธาตุนาดูนแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านไร่ไอดาวครับ เป็นของลำยองหนองหินห่าวครับ จะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟแล้วก็จุดชมวิวถ่ายรูปสวยๆนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปซื้อบัตรกันนะครับพี่น้อง บัตรเข้าชมก็สิ20 บาทนะครับ 6 คนก็120 บาทครับ นี่ครับ คนละ20 บาทนะ อันนี้ก็สิมีร้านอาหารนะครับ ยำแซ่บเนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวครับ ไป เฮาเข้าไปเบิ่งด้านในกันครับ สวยๆครับ บรรยากาศสวยๆเนาะ นี่เนาะครับ บรรยากาศด้านในครับ ที่ตกแต่งเป็นคาเฟ่สไตล์เก๋ๆครับ เป็นจุดนั่งเล่นแล้วก็นั่งทานกาแฟ นั่งเที่ยวประมาณนี้ครับ นี่นะครับ
ไปผู้เดียวเลยบ่
เด็กน้อยตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับ
ไป ขอ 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 ไอ้มันอยู่ข้างหน้ามัน
นี่นะครับ บรรยากาศเก๋ๆครับ ของคาเฟ่เก๋ๆเนาะ จะมีดอกแคสีนะครับ เด็กน้อยเขามันตื่นเต้นครับ ถ่ายรูปอย่างเดียวครับ พี่ครับ น้องปิมดีดกีตาร์เนาะ บ้านไร่ไอดาวครับ นอนนาฟังเพลงดูดาวนำครับพี่น้อง บรรยากาศเก๋ๆ ปกติแล้วสิสวยงามประมาณช่วงแลงๆครับ อันนี้ก็สิเปิดฮอด 2 ทุ่มเนาะ นี่ครับ สามารถมากางเต็นท์นอนได้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบครับ อันนี้เป็นชิงช้าใหญ่ครับ ยกมือแล้วลูก สำหรับผู้ใดที่มาค้างคืนเนาะ จะเป็นการพักรีสอร์ทหรือกางเต็นท์ก็ได้ครับ นี่ครับ บริเวณจุดกางเต็นท์ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศสวยงามทีเดียวเลยครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณให้กางเต็นท์ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดอยากค้างคืนเนาะ สิกางเต็นท์ก็ได้หรือสิเช่ารีสอร์ทก็ได้ครับ กางเต็นท์เสร็จตอนเช้าก็ ขึ้นมาจิบกาแฟอากาศเย็นๆเนาะครับ นี่ครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวครับ เรื่องบรรยากาศสวยงามมากๆครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะบริเวณรอบๆครับ หลังจากเบิ่งบรรยากาศจนรอบแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ครับ ก็พาเด็กๆมาสั่งกับข้าวกินครับ ที่นี่ไฮไลท์เลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ ไฮไลท์เลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับยำเนาะกับพวกประเภทส้มตำครับ อันนี้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเด็กๆไปคนละถ้วยนะครับ นี่ครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนาะน่าแซ่บๆเหมือนกันครับวันนี้ครับ เด็กน้อยใส่ไม้ตะเกียบนั่นเป็นเห็นว่านั่นเห็นว่านั่นเห็นว่าเก็บเบิ่งก็ดูเอาโชว์เอา
บ่ต้องมาถ่ายลง บ่ต้องเอาลง
สำหรับจุดต่อมาที่เราสิพาพี่น้องมาเที่ยววันนี้ก็สิเป็นสต็อกโฮมนะครับ นี่ครับสต็อกโฮมไปเบิ่งกันครับ ที่ห่างจากบ้านไร่ไอดาวประมาณ 2-3 โลแล้วครับพี่น้อง เป็นคาเฟ่สไตล์เก๋ๆสไตล์อิตาเลียนครับ ทุ่งดอกมาร์กาเร็ตครับ เบิ่งนกเก็มมวนใหญ่เลยพุ่น ได้เล่นมาโยกอะ ม่วนติโลกมาโยก ฮะ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศในคาเฟ่จักหน่อยปะ ปาเด็กๆเข้าข้างในกัน นี่ครับ บรรยากาศเข้าด้านนี้ก็ได้ครับหรือที่เข้าอีกด้านก็ได้ เข้าได้สองทางครับ มีปลาคาร์ฟพร้อมพุ่นน่ะน้องฝ้ายได้เบิ่งปลาคาร์ฟแล้วพุ่น อันนี้บริเวณทางเข้าคาเฟ่ครับ เด็กน้อยตื่นเต้นกันใหญ่เลยเห็นปลาคาร์ฟอ่ะ
โอ้ยตัวท้องตัวท้องปลาท้อง
บรรยากาศงามๆครับด้านในครับนี่ครับ พอดีตอนนี้เขาสั่งน้ำอยู่ครับรอน้ำอยู่เนาะ บรรยากาศประมาณนี้ครับเป็นสไตล์อิตาเลียนเนาะตกแต่งสไตล์อิตาเลียนครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ มาเบิ่งกระบองเพชรสวยๆครับ มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับแต่เราบ่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนแน่เนาะนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระบองเพชรพันธุ์ใหญ่ครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ ต้นสวยๆเนาะเป็นสไตล์อิตาเลียนครับ โอ้น้องแพะยังน่ารักเลยนี่ น่ารักวะลูกน่ารักวะ น้องพิมพ์ดีใจหลายติลูก เอาน้ำให้แพะเอ้ยมันสิดูดนี่ล่ะ
น่ารักจัง แกได้แล้วได้เหมือนแก
ความสุขของเด็กๆนะครับมาเบิ่งแพะกันครับ ไปเบิ่งอย่างอื่นต่อป่ะเนี่ยลูกเบิ่งแพะแล้วป่ะเนี่ย
ไปเบิ่งงัว
ไปเบิ่งอย่างอื่นต่อป่ะเนี่ย
มันเอาเสือกีฬามามันไม่เกมันเป็น ไอ้ปีมันก็กล้าเล่น
บริเวณจุดชมวิวครับเด็กน้อยว่าเล่นสไลเดอร์เนาะ เป็นชิงช้าซั่น
แห้งที่สุดในกูเลย ยู
ดีวะเลิกม่วนวะ
อย่าตีนขึ้น นั่งลงดีๆกูเมื่อยกูฮ้อนแดดกูฮ้อนเลย
เพิ่นเด็กน้อยม่วนครับคุณ
ขึ้นมาเดี๋ยวมันลงมาได้ มันสูงเดี๋ยวมันลงมาได้มันเจ็บดาก
จะสไลด์แห้งนะลูกมันสิลงแห้งดิมันเก็บดากดิ
มึงอย่ามาใกล้กูอีกเด้อ กูเสียวมึง ไอ้ตัวนี้ตาแดงเนี่ย
กระต่ายยังน่ารักเลยวะ
ตัวนี้น่ารักสุดเลย
คุณ
ตัวนี้แห้งน่ารัก
ตัวนี้น่ารักวะเนี่ย
เอิ้น เฮ้ยจุดหน่อย ไปไปไป นี่ฉี่
ไปให้อาหารแพะกันดีกว่าครับ อยู่นี่ก็สิมีแพะหลายสายพันธุ์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิพากลับบ้านแล้วครับ อยู่นี่ก็ห่างจากบ้านเฮาประมาณ 2-3 โลแล้วครับบ่ไกลจากบ้านเฮาเนาะ
อยากไปเอาของขวัญมาทางนี้ที่ใจ